ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิค K Nearest Neighbors หรือ เค เอ็น เอ็น ซึ่งเป็นเทคนิคประเภท non-parametric เรามาลองดูโจทย์ที่มีสองคลาส คลาสสีแดง แล้วก็คลาสสีม่วง สมมติว่าเรามี training set ที่เราไปดึงฟีเจอร์มาจากแต่ละจุดเรียบร้อยแล้ว เราเอาฟีเจอร์ที่หนึ่งมาพลอตบนแกน x ฟีเจอร์ที่สองมาพลอตบนแกน y เราก็ได้ feature space ที่หน้าตาแบบนี้ออกมา โดยที่เราจะเห็นว่าคลาสสีแดงเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณหนึ่ง แล้วก็คลาสสีม่วงเกาะกลุ่มกันอีกบริเวณหนึ่ง สมมุติว่าเรามีจุดใหม่เข้ามา เป็นจุดสีเทา แล้วเราอยากจะรู้ว่าจุดสีเทาเนี่ยเป็นคลาสอะไร โดยการใช้เทคนิค K nearest neighbors ขั้นตอนก็คือว่าเริ่มต้นเราจะหาคนที่อยู่ใกล้กับจุดสีเทาเนี่ยทั้งหมด K ตัว แล้วเราก็มาดูว่าเขาตอบกันว่าอะไรบ้าง แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาตัดสินใจ อย่างเช่นสมมุติว่าผมใช้ K เท่ากับหนึ่ง ผมก็จะดูว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้ผมมากที่สุดเนี่ยเขาเป็นคลาสอะไร อย่างในที่นี้ก็จะพบว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้สุดคือจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดสีม่วง ผมก็จะตอบว่าจุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันอยู่คลาสสีม่วงนั่นแหละ ผมก็สามารถลองเปลี่ยนค่า k ดูได้ สมมุติผมเปลี่ยนค่า k เป็นสาม ผมก็จะดูเพื่อนที่ใกล้ที่สุดสามคน ในที่นี้ก็จะพบว่าเพื่อนทั้งสามคนเป็นคลาสสีม่วง ผมก็จะตอบว่างั้นจุดเนี้ยก็น่าจะมาจากคลาสสีม่วงเหมือนกัน หรือถ้าผมทำ k เท่ากับห้า ผมก็ไปดูเพื่อนที่ใกล้ที่สุดห้าคน ในที่นี้ก็จะพบว่ามีสามคนมาจากคลาสสีม่วง แล้วก็อีกสองคนมาจากคลาสสีแดง ซึ่งถ้าเราใช้ระบบโหวตก็จะพบว่าสีม่วงมันมากกว่าสีแดง เราก็จะตอบว่าจุดจุดเนี้ยเป็นจุดจากคลาสสีม่วง ในการทำงานจริงเราก็สามารถไปเรียกใช้อันนี้ได้ โดยที่มีอะไรที่เราปรับค่าได้หลายอย่าง อันแรกก็คือเราปรับได้ว่าจะเอาเพื่อนกี่คน หรือจะเอา neighbors กี่คน เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะวัดระยะห่างระหว่างจุดของเรากับจุดเพื่อนบ้านเราเนี่ย โดยการใช้เมทริกอะไร โดยที่ default มันก็คือการใช้ Euclidean distance แล้วก็มีอัลกอริทึมที่เราเลือกได้ ซึ่งอัลกอริทึมเนี้ยมันใช้ในการคำนวณว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้เรา K ตัวเนี่ยคือใครบ้าง ซึ่งบางทีเวลาเราทำงานเราอาจจะเจอจำนวนจุดใน Dataset ของเราเนี่ยมันเยอะมากๆ เป็นแสนเป็นล้านจุด เวลาที่เราจะหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ย มันก็ต้องวิ่งดูทุกๆอันใน Dataset ก็จะทำให้ใช้เวลานานมากๆ ก็เลยมีอัลกอริทึมที่ถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยให้เราประมาณการในการหาค่า nearest neighbor ของเราได้อย่างรวดเร็ว โดยที่มันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้บ้าง นอกจากนี้เรายังปรับสิ่งที่เรียกว่า weight ได้ โดยที่ default มันคือ uniform ซึ่งมันแปลว่าพอเราได้เพื่อนมา k ตัวแล้วเนี่ย เพื่อนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน อย่างในที่เนี้ย ทุกคนก็จะนับเป็นหนึ่งโหวต เราก็จะพบว่ามีสีม่วงสามโหวต แล้วก็มีสีแดงอยู่สองคะแนน พอมาเทียบกันพบว่าสีม่วงเยอะกว่า ก็จะตอบว่าจุดสีเทาเนี้ยน่าจะเป็นสีม่วงแหละ แต่จริงๆแล้วเราสามารถปรับตรงนี้ได้ เราอาจจะบอกว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้จุดสีเทามากกว่า น่าจะมีสิทธิ์มีเสียงในการโหวตมากกว่าเพื่อนที่อยู่ไกลออกไป หรือว่าเราเชื่อมั่นในจุดที่มันอยู่ใกล้เรามากกว่าจุดที่ไกลออกไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์ที่มีสามคลาส คลาสหนึ่งเป็นคลาสสีน้ำเงินมีอยู่สามสิบจุด คลาสหนึ่งเป็นคลาสสีแดงที่มียี่สิบจุด แล้วก็คลาสหนึ่งเป็นคลาสสีเขียวที่มีอยู่สิบจุด รวมกันทั้ง Data Set เรามีอยู่หกสิบจุด เรามาลองใช้เทคนิค K nearest neighbor ที่เรามีค่า K ที่แตกต่างกัน แล้วมาดูผลกัน ในที่นี้เราจะเห็นว่า Feature Space เราแบ่งเป็นพื้นที่สามสี สีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน ถ้าเรามีจุดใหม่ตกมาอยู่ในพื้นที่สีเขียว เราก็จะตอบว่าเป็นคลาสสีเขียว ถ้าเกิดเรามีจุดใหม่ตกมาที่พื้นที่สีน้ำเงิน เราก็จะตอบว่าเป็นคลาสสีน้ำเงิน แล้วก็ถ้ามีจุดใหม่ที่ตกมาที่พื้นที่สีแดง เราก็จะตอบว่าเป็นคลาสสีแดง ถ้าเราเทียบ k เท่ากับหนึ่งกับ k เท่ากับสิบห้า ก็จะพบว่ามันมีพื้นที่ทั้งสามอันเนี้ยแตกต่างกันเล็กน้อย โดยที่ถ้า k มันเยอะ มันก็มักจะมีหน้าตาพื้นที่ที่เขาเรียกว่า smooth กว่า หรือเรามาลองดูกรณีที่ extreme มากๆเลย ลองใช้ k เท่ากับหกสิบ ก็คือเราจะดูเพื่อนทุกคนใน training set ในการให้คำตอบเลย แล้วถ้าเรากำหนดให้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงในการโหวตเท่ากัน เราก็จะพบว่าไม่ว่าจุดจะลงไปตรงไหนของ space อันเนี้ย เราจะตอบว่าเป็นคลาสสีน้ำเงินเสมอ เพราะว่าถ้าเรามาดูในการโหวตเนี่ย สีน้ำเงินมันเยอะสุดมีสามสิบเสียง ก็แสดงว่าไม่ว่าจะลงตรงไหน ก็จะโหวตชนะ ก็จะตอบว่าเป็นสีน้ำเงินตลอด ในกรณีนี้สิ่งที่อาจจะช่วยได้ก็คือการไปเปลี่ยน weight หรือการไปบอกว่าจริงๆแล้วเราเชื่อคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าคนที่อยู่ไกลมากๆ มันก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยแย่น้อยลง